กำมือสะบัดมือเล่นมือ เด็กบางคนก็ขยี้นิ้วมือขยี้ปลายนิ้วมืออะไรประมาณนี้นะคะ ตลอดเวลาสะบัด อ่า แล้วคราวนี้บางคนสะบัดมือเวลาตื่นเต้นดีใจนะคะ ครูแหม่มก็บอกไว้ใน บอกไว้ในบทความนี้แล้วว่าถ้าสะบัดมือแบบเนี้ยตอนที่แบบมีความรู้สึกอะไรก็ตามนะคะ ถ้าแววตาของเขาแสดงออกถึงความรู้สึกที่ชัดเจนจริงๆ อันนั้นไม่เป็นไรนะคะ สะบัดมือแล้วหัวเราะชอบใจอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าอยู่ดีๆเขาทำแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าขยี้นิ้วตัวเองตลอดเวลาแบบเนี้ยนะคะ อันนั้นแหละเรื่องของระบบประสาทของน้องจะ จะมีปัญหานะคะ โอเค เด็กบางคนสามารถหายไปได้เองนะคะ แต่เด็กบางคนเราก็ช่วยดูเนาะ ส่วนตัวของครูแหม่มเองนะคะ จะใช้การนวดช่วยนะคะ จะใช้การนวดปลายประสาทนะคะ นวดมือนวดเท้า นวดแขนนวดขานะคะ เอ่อ นวด นวดแต่ละจุด ทุกอย่างเนี่ยแบบเบามือนะคะ เพื่อทำให้เส้นเอ็นนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบปลายประสาทต่างๆ ช่วยคลายตัวไปนะคะ ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไปนั่นเองนะคะ หรือช่วยกระตุ้นปลายประสาทให้ทำงานได้ดีขึ้นเนาะ อันนี้ก็เอามาเป็นส่วนช่วยนะคะ ถ้าโรงพยาบาลเขาก็จะเอ่อทำเป็นหัตถการนะคะ เช่นไปนวดนะคะ ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราก็นวดเองนะคะ หรือไม่ก็ไปที่ร้านนวดที่เขาพอจะช่วยนวดให้ แต่ปัญหาของเด็กๆมีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ <chuckles> เขาจะจั๊กจี้ ถ้าเราไปร้านนวดอ่ะ เราก็จะเสียเงินเยอะใช่ไหม แล้วก็เขา เขา เขาไม่ได้เรียนมาเพื่อนวดเด็กนะคะ แล้วก็ลูกเราก็จะนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าเราทำได้เองที่บ้านนะคะ นวดเวลาที่น้องหลับแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือนวดเวลาที่น้องกินนมนะคะ นอนกินนมอยู่แล้วก็สลับ นวดมือนวดเท้าให้นะคะ
Okay, okay, okay.